สวัสดีครับ นี่ เบิ่งหญ้าเนเปียครับ นี่หญ้าเนเปีย เห็นบ่พี่น้อง ปลูกประมาณหนึ่งไร่ครับ ขายได้เดือนละหมื่นห้าถึงหนึ่งหมื่น อืม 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 นี่ครับ หญ้าเนเปีย อืม มันดีพี่น้อง สูงท่วมหัวครับ สูงท่วมหัว ปลูกไร่หนึ่งเลี้ยงงัวได้เป็นสิบตัวครับ คันมีที่ก็ปลูกไว้ครับ ตัดเดือนละเทื่อครับ หนึ่งเดือนตัดครั้งหนึ่งได้เดือนละหมื่น อืม เดือนละเทื่อครับ อืม นี่ไร่เป็นหมื่นครับ ไร่เป็นหมื่นพี่น้อง นี่คือหญ้าเนเปีย เบิ่งความสูงครับ อืม ความสูง ปลูกไว้ครับ อืม เป็นหมื่นครับ ความเจริญ ความสวยงามครับ อืม นี่ อืม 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 ขายได้เป็นหมื่นพี่น้อง นี่มาเบิ่ง อวบมากเลยครับ นี่ครับ มีงัวเป็นสิบตัวได้ครับ เดือนละเป็นหมื่นนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ